สิ่งที่หลงเหลือจากอยุธยาเนี่ยจริงๆกับข้าวกับปลาตั้งแต่ยุคนั้นเนี่ยมันยังเป็นคำพูดที่เหลือมาถึงตอนนี้ พอยิ่งลึกลงไปแล้วยิ่งค้นพบว่าอาหารไทยมันเรียบง่าย แล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด สวัสดีครับ ผมเชฟ Monthep Kamonsil เป็น Executive Chef ประจำห้องอาหารทานครับ ก็แรงบันดาลใจของเมนูนี้นะครับ จริงๆเราพูดเรื่อง อยุธยานะครับ จริงๆผมแค่ต้องการอยากจะ ค้นหาว่าประวัติของอาหารไทยที่เวลาคนไทยในยุคก่อนนะครับ นอกจากพื้นที่หรือจังหวัดที่เราเรียกว่าอยุธยาแล้วในยุคของอยุธยาครับเขาทานอะไรกัน ก็เลยลองทำข้อมูลแล้วก็ลองหาดูว่าในบันทึกต่างๆเนี่ย มันมี อะไรอยู่บ้างที่ชาวบ้านจริงๆอะครับคนแบบเราๆอะครับในยุคนั้นนะเขาทานอะไร ยิ่งพอเราขุดไปเพื่อหวังว่าเราจะไปเจออาหารไทยแท้อะไรสักอย่างหนึ่งครับ พอยิ่งลึกลงไปแล้วยิ่งค้นพบว่าอาหารไทยมันเรียบง่าย แล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เลย พอเราไม่ตัดสิน อดีตด้วยปัจจุบันที่เรารู้ครับเราก็ไปดูจริงๆว่า คนที่เขาอยู่ตามพื้นที่รูปแบบ ราบลุ่มแม่น้ำแล้วก็มีแม่น้ำไหลผ่านอย่างนั้นนะด้วยความเป็นเมืองแบบนั้นมีสิ่งที่เรียกว่าอู่ข้าวอู่น้ำเขาพึงจะรับประทานอะไรก็เลยค่อยๆรังสรรค์ ต้นทุนวัตถุดิบ ที่เราได้จากประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็เอามาเรียบเรียงเป็นเมนูอาหารรวมถึง ของที่ กลายเป็น iconic ที่อยู่ในอยุธยา วันนี้ครับแล้วก็เลยหยิบเรื่องราวเหล่านั้นที่ ผมพูดถึงอยุธยาคุณนึกถึงอะไรเช่นโรตีสายไหมเช่นกุ้งแม่น้ำเผา เราก็ดึงเรื่องราวเหล่านี้ครับกลับมาเรียบเรียงใหม่ ในส่วนของไฮไลท์ของเมนูนะครับก็จริงๆมีทุกจาน ถูกคิด ผ่านกรอบของการเป็นอยุธยาทั้งหมดนะครับแต่ว่า cooking technique หรือว่าวิธีการนำเสนอ texture หรือการได้มาซึ่งวัตถุดิบเนี่ยก็อาจจะมาจากหลากหลาย มุมในทั้งทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกนะครับแต่ว่าเราตั้งใจจะใช้วัตถุดิบไทยมาเล่าเรื่องอยุธยา โดยผ่านจานไฮไลท์จานแรกนะครับก็คือจานที่เราเรียกว่าเครื่องบรรณาการ นะครับจะเป็นอาหารคำเล็กๆที่เราได้ อิทธิพลจากแต่ละพื้นที่นะครับเป็นเหมือนการส่งของบรรณาการในยุคก่อนก็จะเป็นเหมือน surprise box นิดนึงที่ลูกค้าได้ unbox เองเปิดมาแล้วก็เห็นว่ามี อาหารอยู่ในนั้น แล้วก็จานต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัวแกงที่เราเห็นบันทึกชื่อว่าแกงเหงาหงอดนะครับผมว่าจินตนาการไปเองว่า เขาน่าจะเป็นคุณแม่ของแกงส้ม นะครับก็คือเหมือนเราได้ไปเจอว่าบรรพบุรุษของแกงส้มในยุคนั้นเนี่ยคืออะไร พอกลับไปดูเนี่ยปรากฏว่ามันเป็นการ เหลาวัฒนธรรมที่เราได้รับมาจากต่างประเทศเหงาหงอดมันเป็นการเอา Bouillabaisse ในแบบทางภาคทางตอนใต้ของยุโรปอะครับซึ่งในแต่ละชาติก็จะมีเทคนิคการทำ bouillabaisse ที่แตกต่างกันทีนี้พอมาถึงประเทศไทยเนี่ย พอชาวต่างชาติมาทำ bouillabaisse ในไทยหรือคนไทยพยายามจะทำ bouillabaisse ในแบบของเราเท่าที่เรามีของเนี่ยมันก็เลยออกมาในเป็นรูปแบบของแกงส้ม ซึ่งเนื้อแท้การใช้เครื่องเคราเดิมเนี่ยแทบไม่เหลือเลย แต่ว่าคนไทยก็อ่ะสีส้มใช่ไหมแกงต้องเป็นสีส้มเดิมที่โปรตุเกสใช้มะเขือเทศ ฉันไม่มีมะเขือเทศฉันก็ใช้พริกแห้งใส่ให้มันส้มใช้ปลาใช่ไหมฉันไม่มีปลาทะเล ฉันเอาปลาแม่น้ำมี spice เราไม่มี spice ฉันใส่กระชายแล้วกันเพื่อดับกลิ่น มันเป็นวิธีการแทนค่าของคนไทยอ่ะแล้วมันทำให้เห็นว่า เราก็มี dynamic มีพลวัตมากพอในการที่เราไม่ได้หยุดนิ่งเมื่อเรา response กับ วัฒนธรรมการเข้ามาของวัฒนธรรมก็สำหรับซีซั่นหน้านะครับที่ทานเราก็ยังไม่ได้ หยุดนิ่ง ผมยังรู้สึกว่าเราสนุกกับประวัติศาสตร์อยู่แต่ทีนี้เราก็มองอะไรที่มาใกล้ตัวเราขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับหลังจากเราเห็นแล้วว่า สิ่งที่หลงเหลือจากอยุธยาเนี่ยจริงๆกับข้าวกับปลาตั้งแต่ยุคนั้นเนี่ยมันยังเป็นคำพูดที่เหลือมาถึงตอนนี้เมนูนี้เลยเป็นเรื่องของรัตนโกสินทร์นะครับเราพูดถึงประวัติศาสตร์อันใกล้ตัว เราก็พูดถึงอาหารไทย ที่เราพึงจะคุ้นชินนะครับเช่นผัดไทยแล้วก็จะคิดว่าสิ่งนี้เกิดในสมัยจอมพลป.ผัดไทยคืออาหารไทย เราพูดถึงหมี่กรอบที่ตั้งแต่สมัยร.5 แล้วจริงๆรัตนโกสินทร์เนี่ยกินพีเรียดยาวเกือบ200 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ เอาเมนูเหล่านี้ที่ผมค้นพบเจอในพื้นที่รัตนโกสินทร์และในยุครัตนโกสินทร์ เอามา เรียบเรียงในแบบฉบับของทานครับอยากให้ทุกท่านรอติดตามแล้วก็ลองมาชิมที่ห้องอาหารทาน กรุงเทพได้ครับ